สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้กินอะไรคะ
เอ่อ อาหารโอชิของแกรมนัทนะครับ เอ่อมีมะยม
โอ้ย
โดนัท ผัดผัดผักบุ้ง แล้วก็สุกี้ แล้วก็มะยม แล้วก็โดนัท
ไข่มุก
ชาไข่มุกค่ะเออ
ชาไข่มุกด้วย ผสมทุกอย่างเลย เดี๋ยวกินให้ดู ดูนะครับ
อะค่ะ อืม อร่อยไหมคะ
อืม
นัดเป็นไรอ่ะ
ลิ้นลิ้นลิ้น
ของน้องเรียกพี่
น่า
อาหาร
นะมึง
เกลียดอ่ะ
อยู่ที่ของใครคะอาหารอยู่ที่ของบ้านใครคะ
มันยังไม่พอ
ของมัดออกัสค่ะ
แต่บ้านกูไม่ใช่คนทำค่ะเอี้ยทำไปหมดเองอะ
ออกัสทำนะคะ อร่อยมาก นี่เขาไม่เคยกินที่ไหนครั้งแรกเลยบ้านออกัส
กูไม่ฆ่าเพื่อนค่ะ
โอ้โห
อ่าให้ดูออกัสค่ะเนี่ยออกัส
เนี่ยเอาการค่ะ อ่า
ดูก่อนครับดูไปมากก่อนนะคะบ้านเขาสวย
คนทำ
เออ ไม่ต้องถ่ายมา
คุณเอากันเข้าสวยนะคะ นี่แมวเอากันสวยเลย
นัดนัดนัดโปรโมทไอ้ไปหมดโปรโมทวิดีโอหน่อย
ใครอยากจะกินมากินได้ที่บ้านออกัสที่ตรงข้ามเซเว่น
เล่นอะไรมาหน่อยนึง
เดี๋ยวเรามาลอยหน่อยนึงมาขอกินได้เลยนะ เดี๋ยวสูตรฝีมือของออกัส
อร่อยไหมคะ
กินได้เลยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกินแล้ว